เรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยครับเพราะว่าเรื่องนี้ผมไม่เคยได้เล่าให้เพื่อนๆฟังมาก่อนถ้าผมพูดออกไปเพื่อนๆหลายๆคนคงไม่เชื่ออย่างแน่นอนว่าสถานที่แบบนี้มันจะมีเรื่องน่ากลัวสยองขวัญเกิดขึ้นด้วยหรอสถานที่ที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือเนอร์เซอรี่เด็กเล็กครับซึ่งเนอร์เซอรี่ที่เรารู้จักกันก็จะมีมากมายหลากหลายแบบนะครับบางที่ก็รับเฉพาะเด็กเล็กส่วนบางที่ก็รับตั้งแต่เด็กเล็กจนไปถึงเตรียมอนุบาลเลยก็มีเรื่องราวในวันนี้เกิดขึ้นกับคุณครูคนหนึ่งครับซึ่งครูคนนี้มีโอกาสได้เข้าไปทำงานอยู่ที่เนอร์เซอรี่แห่งนี้และได้พบเจอกับเรื่องราวบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ แค่ฟังก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับอีเมลฉบับนี้ถูกส่งมาจากคุณแนนครับเป็นประสบการณ์โดยตรงที่เกิดขึ้นเมื่อเกือบสิบปีที่ผ่านมา ย้อนกลับไปในตอนนั้นคุณแนนเพิ่งเรียนจบใหม่ๆเลยครับและเธอเพิ่งเข้าไปทำงานในตำแหน่งครูประจำของเนอร์เซอรี่แห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคกลางซึ่งตอนที่เข้าไปเริ่มงานเธอบอกว่าเธอเองรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับที่ได้รับโอกาสนี้เพราะเนอร์เซอรี่แห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดีในละแวกแถวนั้นเลยครับว่าเป็นสถานที่ที่ดูแลเด็กเล็กได้อย่างดีเยี่ยม ตัวสถานที่มีขนาดใหญ่โตรองรับเด็กได้จำนวนมาก ส่วนการดูแลและการเรียนการสอนก็ได้มาตรฐานทำให้ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองเป็นอย่างดี คุณแนนเล่าให้ฟังว่าเนอร์เซอรี่ที่เธอทำงานอยู่ตั้งอยู่ในย่านชานเมืองซึ่งอยู่ห่างไกลจากความวุ่นวาย บรรยากาศโดยรอบเป็นธรรมชาติที่มีต้นไม้ใหญ่หลายต้นที่ให้ร่มเงาแก่สนามเด็กเล่นเล็กๆตัวอาคารขนาดใหญ่สองชั้นซึ่งแต่ละชั้นก็จะเรียงรายไปด้วยห้องเรียนและห้องกิจกรรมต่างๆเมื่อเดินผ่านห้องเหล่านั้นเข้าไปที่ทางเดินสุดทางด้านในก็จะเป็นส่วนของห้องพักครูครับ ซึ่งหลังจากที่ช่วงแรกเธอเข้าไปเริ่มงานทำให้คุณแนนเนี่ยรู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ได้ทำงานอยู่ที่นี่ เพราะบรรยากาศการทำงานภายในเป็นกันเองเพื่อนร่วมงานที่เป็นครูทุกคนก็อยู่กันแบบครอบครัวครับเป็นมิตรแล้วรู้สึกอบอุ่นอย่างมาก ส่วนเด็กๆที่พากันมาเข้าเรียนทุกคนก็น่ารักครับทำให้เธอรู้สึกดีว่าตัวเธอเองได้ทำงานในส่วนที่เธอชอบจริงๆ การทำงานก็ผ่านไปได้ด้วยดีเลยครับจนอยู่มาวันหนึ่งก็ได้เกิดเรื่องบางอย่างที่เธอก็คาดไม่ถึงวันนั้นคุณแนนจำได้ว่าเป็นวันที่เธอได้รับโทรศัพท์ด่วนจากหัวหน้าในช่วงตอนค่ำครับ หัวหน้าได้โทรมาบอกกับเธอว่าพรุ่งนี้เช้าจะมีการประชุมด่วนเกิดขึ้นอยากให้คุณแนนทำเอกสารที่เกี่ยวข้องเตรียมรอไว้ เมื่อได้ยินแบบนั้นเธอเองก็รู้สึกตกใจครับ เพราะถึงแม้ว่าเธอจะนำคอมพิวเตอร์ติดตัวกลับมาที่บ้านด้วย แต่เอกสารส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดยังคงอยู่ที่ทำงาน แต่ในเมื่อเป็นงานที่สำคัญและค่อนข้างจะเร่งด่วน คุณแนนจึงตัดสินใจที่จะขับรถกลับไปยังเนอร์เซอรี่ทันที เพื่อนำเอกสารทั้งหมดกลับมาทำข้อมูล ตอนที่ขับรถไปถึงเธอได้พบกับรปภที่นั่งอยู่ที่ป้อมยามด้านหน้าครับ คุณแนนเองก็แจ้งความประสงค์พร้อมกับโชว์บัตรประจำตัว บอกว่าตัวเธอเองจะขอเข้าไปเอาเอกสาร ซึ่งรปภก็ทำหน้าแปลกๆนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร ได้แต่อนุญาตให้คุณแนนเข้าไป เมื่อเธอขับรถเข้าไปถึงคุณแนนบอกว่าบรรยากาศทุกอย่างแตกต่างกับในช่วงกลางวันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ อาคารที่เคยคึกคักและเต็มไปด้วยเด็กนักเรียน ตอนนี้เงียบสงัดและมืดสนิท มีเพียงไฟด้านหน้าอาคารที่ถูกเปิดทิ้งไว้เพียงเท่านั้น หน้าต่างของอาคารทุกบานเป็นกระจกใสที่มักเปิดไว้ให้ลมผ่านในช่วงเวลากลางวัน แต่เมื่อถึงเวลากลางคืน หน้าต่างเหล่านั้นกลับกลายเป็นเงาดำทะมึนที่มองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความมืด ประตูทางเข้าหลักของเนอร์เซอรี่จะอยู่ตรงกลางอาคารครับ โดยที่มีทางเดินยาว เชื่อมต่อไปยังห้องเรียนและห้องพักครูต่างๆ คุณแนนจอดรถและเดินเข้าไปที่ด้านใน เมื่อเปิดประตูเข้าไปได้พบว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือทางเดินกลางที่เงียบเหงา แต่เธอเองก็ไม่ได้คิดอะไรครับ เธอเดินผ่านทางเดินที่คุ้นเคย แต่ในความมืดเนี่ยมันดูแปลกและวังเวงกว่าปกติ หลอดไฟนีออนที่ถูกเปิดทิ้งไว้สว่างเพียงครึ่งทาง ทำให้เงาที่ทอดยาวลงมาหลอนและสยองมากขึ้น บรรยากาศตอนนั้นมันชวนให้เธอหวาดระแวงอย่างบอกไม่ถูก คุณแนนได้แต่หันซ้ายหันขวามองไปรอบๆตัว พบว่าสองข้างทางที่เต็มไปด้วยห้องเรียนอยู่ในตอนนี้นั้น มันน่ากลัวและมืดเป็นอย่างมาก ห้องเรียนขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยกระจกรอบด้าน เมื่อมองเข้าไปก็จะพบเห็นของเล่น รวมถึงสื่ออุปกรณ์การเรียนการสอนบางชิ้นวางอยู่บนพื้น เนอร์เซอรี่ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆ ตอนนี้กลายเป็นสถานที่ที่เงียบสงัด คุณแนนเดินตามทางไปเรื่อยๆครับ จนในที่สุดก็ไปถึงห้องทำงานตรงสุดทางเดิน เธอเปิดประตู เปิดไฟและเดินไปยังโต๊ะ คุณแนนพยายามค้นดูเอกสารที่จำเป็น ตรวจสอบรายละเอียดทุกอย่าง เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองตกหล่น จะได้ไม่ต้องลำบากขับรถกลับมาอีก แต่ในระหว่างที่เธอกำลังวุ่นอยู่กับการหาเอกสารนั้น เธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินอยู่ที่ข้างนอกห้อง คุณแนนหยุดชะงัก เงี่ยหูฟัง แต่เสียงนั้นก็เงียบลงไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอเองก็ไม่ได้คิดอะไรครับ คิดว่าอาจจะเป็นเพียงแค่หูฝาดและคิดมากไปเองเท่านั้น เธอก็เลยกลับไปสนใจกับการหาเอกสารต่อ แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากด้านนอกอีกครั้ง เสียงที่ได้ยินในรอบนี้เป็นเสียงของเล่นเด็กที่ดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณ ซึ่งของเล่นชิ้นนี้ต้องใช้การกดถึงจะมีเสียงเพลงดังขึ้นครับ เสียงเพลงนั้นทำให้คุณแนนตกใจเป็นอย่างมาก เธอรีบวิ่งออกจากห้องตรงไปยังจุดต้นเสียงในทันที พบว่าเสียงดนตรีนั้นดังออกมาจากห้องเรียนห้องหนึ่งที่อยู่ไม่ไกล คุณแนนวิ่งไปหยุดอยู่ตรงหน้าห้องนั้นครับซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่แสงไฟจากของเล่นและเสียงดนตรีหยุดลงไปพอดี คุณแนนเองเธอได้แต่ยืนอึ้งอยู่ตรงหน้าห้องครับเพราะภายในห้องยังคงปิดไฟสนิท ของเล่นชิ้นนั้นตั้งอยู่กลางห้องเพียงลำพังไม่มีเด็กหรือใครคนอื่นอยู่ในห้องนั้นเลยแต่ในตอนนั้นคุณแนนก็ไม่อยากจะคิดอะไรนะครับเธอพยายามสลัดความคิดนั้นออกจากหัวเดินกลับไปที่ห้องทำงานและทำการค้นเอกสารที่เหลือให้เสร็จ ซึ่งเมื่อระยะเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งคุณแนนก็ได้เอกสารทั้งหมดมาอยู่ในมือ เธอปิดไฟและเดินกลับออกมา ซึ่งบรรยากาศทุกอย่างก็ยังคงความน่ากลัวและชวนขนลุกอย่างบอกไม่ถูก เมื่อเป็นแบบนั้นคุณแนนเลยรีบก้าวเท้าเดินให้เร็วมากขึ้นสายตามองจ้องไปอยู่ที่ด้านหน้าแต่ในจังหวะที่เธอกำลังเดินผ่านห้องเรียนห้องนั้นเธอกลับรู้สึกอะไรแปลกๆครับ เหมือนมีบางอย่างดึงดูดสายตาให้เธอมองเข้าไปที่ด้านในซึ่งเธอก็ทำแบบนั้นจริงๆและเมื่อมองเข้าไปภาพที่เห็นทำให้เธอต้องขนลุกไปทั้งตัว แสงไฟจากหลอดนีออนที่ติดอยู่ตรงทางเดินกลางที่อยู่ไกลๆแสงนั้นสาดเข้าไปในห้องทำให้เธอมองเห็นภาพลางๆเป็นร่างครึ่งตัวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ที่ด้านหลังม่าน ผ้าม่านนั้นปกคลุมร่างกายส่วนบนของเด็กคนนั้นทำให้ได้เห็นเพียงข้อมือกระโปรงและถุงเท้าสีขาวที่ดูมอมแมม ภาพที่เห็นทำให้เธอถึงกับชะงักครับเธอตกใจเป็นอย่างมากไม่คิดเลยว่าช่วงเวลาแบบนี้จะมีเด็กใครคนหนึ่งกำลังซ่อนตัวอยู่ในอาคารเรียน ด้วยความเป็นห่วงและความอยากรู้ครับว่าเด็กคนนั้นเป็นใครมาทำอะไรอยู่ในห้องตอนนี้ คุณแนนจึงรีบก้าวเท้าเดินตรงไปยังประตูกระจกที่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว เมื่อเธอไปถึงคุณแนนก็ผลักประตูเข้าไปในทันทีครับแต่กลับกลายเป็นว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว เหลือแต่เพียงผ้าม่านที่อยู่นิ่งๆทิ้งตัวไม่เคลื่อนไหวอยู่ข้างกำแพงด้วยความร้อนใจคุณแนนก็เดินวนไปรอบๆห้องครับพยายามตรวจสอบตามพื้นที่ต่างๆดูว่าเด็กคนนั้นไปแอบซ่อนตัวอยู่ตรงไหนซึ่งหลังจากที่เธอเดินวนได้ครบรอบคุณแนนก็หยุดยืนนิ่งอยู่ที่หน้าประตู เพราะว่าเธอรู้สึกขนลุกและเย็นวาบไปทั้งตัวเธอรู้สึกได้เลยครับว่าเรื่องนี้มันแปลกมากๆห้องสี่เหลี่ยมที่มีขนาดไม่ใหญ่บวกกับที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถไปแอบซ่อนตัวได้เลย มันจึงเป็นไปไม่ได้ครับที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งจะหายตัวไปได้อย่างไร้ร่องรอยขนาดนี้ หรือสิ่งที่เธอเจอเมื่อกี้อาจจะไม่ใช่คน เมื่อคิดได้แบบนั้นด้วยความตกใจบวกกับความกลัวคุณแนนรีบเปิดประตูและวิ่งออกมาจากห้องนั้นในทันที ซึ่งเมื่อเธอวิ่งไปถึงประตูทางเข้าก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นมาที่ด้านหลัง เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเสียงเล็กๆแหลมๆดังก้องกังวานมาจากห้องเรียนห้องนั้น เมื่อเจอแบบนั้นคุณแนนก็ไม่อยู่รอคำตอบแล้วครับเธอวิ่งออกจากตึกวิ่งขึ้นรถและขับออกไปที่ป้อมรปภในทันที ซึ่งตอนที่ไปถึงคุณแนนก็ไปจอดรถที่หน้าป้อมเพื่อตั้งสตินะครับรปภ.ที่ประจำอยู่ตรงป้อมตรงนั้นก็เหมือนจะจับสังเกตถึงความผิดปกติได้ เขารีบวิ่งเข้ามาดูและสอบถามกับคุณแนนว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นครับ คุณแนนได้แต่นั่งนิ่งๆอยู่บนรถพยายามตั้งสติอยู่หลายนาทีเลยครับจนในที่สุดเธอก็เปิดประตูและเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เจอเมื่อกี้ให้กับรปภ.คนนั้นฟัง ซึ่งเมื่อได้ฟังแล้วทางรปภ.ก็ตกใจเป็นอย่างมากครับรีบวิ่งกลับเข้าไปยังตึกอาคารเรียนเพื่อตรวจสอบตามที่คุณแนนบอก เขาหายไปสักพักจากนั้นก็เดินกลับมาและได้บอกกับคุณแนนว่าตัวเขาเองเข้าไปตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วแต่ก็ไม่เจออะไรตามที่คุณแนนบอกเลยซึ่งตัวเขาเองก็ดูมีท่าทีที่ดูแปลกครับดูเหมือนเก็บเรื่องอะไรบางอย่างเอาไว้และไม่อยากจะเล่าให้เธอฟัง คุณแนนเห็นแบบนั้นก็เลยพยายามสอบถามกับรปภ.ว่ามีเรื่องอะไรอยากจะเล่าให้ฟังหรือเปล่า เธอพยายามตื้ออยู่นานครับจนในที่สุดรปภ.ก็ตกลงที่จะเล่าให้เธอฟัง เขาได้เล่าให้ฟังว่าเนอร์เซอรี่แห่งนี้มีเรื่องราวแปลกๆที่อธิบายไม่ได้ที่รปภ.กะดึกทุกคนจะรู้กันดีและพยายามหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปเดินตรวจในตัวอาคาร สาเหตุก็เป็นเพราะว่าไม่ว่ารปภ.คนไหนที่เข้าไปเดินตรวจในช่วงเวลากลางดึกก็มักจะได้พบเจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใช้ชีวิตอยู่ในห้องเรียนห้องที่สาม บางคนได้พบเจอว่าเด็กคนนั้นวิ่งไปวิ่งมาอยู่ภายในห้อง ซึ่งหลังจากที่เขารีบเปิดประตูเข้าไปตรวจสอบกลับได้พบว่าเธอหายไปแล้ว หรือบางครั้งบางทีก็จะได้ยินเสียงหัวเราะปริศนาที่ดังก้องกังวานอยู่ตามทางเดินอีกทั้งความรู้สึกที่ถูกจับจ้องโดยสายตาของใครบางคนตลอดเวลาที่เดินตรวจ ซึ่งไม่ว่าใครที่มาเข้าทำงานเป็นรปภ.กะดึกที่นี่จะได้พบเจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนครับ ด้วยความอยากรู้หัวหน้ารปภ.จึงได้ไปพูดคุยและสอบถามกับทางครูคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่นี่มานาน ครูคนนั้นจึงยอมเล่าให้ฟังว่าย้อนหลังกลับไปเมื่อหลายปีก่อนมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในห้องเรียนห้องที่สาม ซึ่งสาเหตุก็ไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าเกิดจากอะไรกันแน่แต่คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นเพราะโรคประจำตัว ซึ่งหลังจากที่เกิดเรื่องทางโรงเรียนไม่อยากให้นักเรียนรวมถึงผู้ปกครองแตกตื่นครับจึงพากันเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับแต่หลังจากนั้นเป็นต้นมากลับกลายเป็นทางฝั่งรปภ.ที่ได้พบเจอกับดวงวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนี้แทน ซึ่งทางผู้ปกครองของเด็กเองก็ได้มาทำพิธีเพื่ออัญเชิญดวงวิญญาณกลับไปแล้วแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ผลครับเพราะยังคงมีพบเจอเธออยู่เป็นระยะ เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดทำให้คุณแนนขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ เธอรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากและคาดไม่ถึงว่าเนอร์เซอรี่จะมีเรื่องราวที่น่ากลัวสยองขวัญแบบนี้ด้วย และหลังจากนั้นเป็นต้นมาเธอจึงหลีกเลี่ยงการทำงานในช่วงเวลาตอนเย็นรวมถึงการกลับเข้ามาที่นี่อีกในช่วงเวลาตอนกลางคืนเพราะเธอคิดว่าถ้าเธอเข้ามาในช่วงเวลาแบบนั้นอีกก็อาจจะได้พบเจอกับดวงวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนี้ก็เป็นได้และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณ Email ฉบับนี้จากคุณแนนมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วรู้สึกและคิดเห็นยังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่าฟังเรื่องนี้จบแล้วก็รู้สึกเศร้าใจเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวสยองขวัญว่ามีการได้พบเจอดวงวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เสียชีวิตอยู่ในห้องเรียนด้วยความที่อายุยังน้อยการจากไปอย่างรวดเร็วแบบนี้ทำให้ฟังแล้วรู้สึกเศร้าใจและหดหู่เป็นอย่างมากเลยครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่าว่าเรื่องนี้ทั้งเศร้าและทั้งหลอนคิดเหมือนกันไหมครับคอมเมนต์บอกกันสักหน่อยนะครับหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องของเพื่อนๆเองหรือว่ารับฟังจากใครเล่าให้ฟังมาถ้าอยากให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ส่งเรื่องราวของเพื่อนๆมาที่ Email ด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ